มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นห่วงค่ะว่า เอ๊ะที่ Moonwhisper เคยบอกว่าจะปลูกเคล จะปลูกผักต่างประเทศ แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะ ปลูกผักเคลแบบเป็นระบบออร์แกนิกเนี่ยมันยากมาก ๆ ยากกว่าระบบไฮโดรโปนิกเยอะนะคะ เพราะว่า ผักออร์แกนิกเนี่ยเราจะใส่ดินใช่ไหมคะ เราจะปลูกด้วยดิน แต่ว่า ศัตรูพืชแล้วก็ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ มันควบคุมยากมากกว่าไฮโดรโปนิก ดังนั้นเนี่ย ผู้ใหญ่ก็เลยเป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะ จะมีความสามารถในการปลูกแค่ไหนกันเชียว จริง ๆ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเป็นคนที่ ชอบปลูกต้นไม้ แต่การปลูกผักเนี่ยมันไม่เหมือนกับการปลูกต้นไม้ดอกไม้ เพราะว่า ผักต้องการการดูแลที่มากกว่าเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดูค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ผักที่ลงปลูกไปแล้วเนี่ย อันนี้เราปลูก เข้าโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญภูมิใจมาก เพาะเมล็ดเองทุกเมล็ดนะคะ แล้วก็ 99% ในนี้นะคะ เป็นคนปลูกด้วยตัวเองด้วยนะคะ ทำไมถึงต้องปลูกด้วยตัวเองรู้ไหมคะ คือจะใช้ คนอื่นปลูกก็ได้จะใช้คนงานปลูกก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนั่งสบายเนาะแต่ว่าการที่เราจะลงมืออะไรทำสักอย่างนะคะ เราเหมือนกับ นั่นคือนันอยากเรียนรู้อยากที่จะศึกษาว่าปัญหาคืออะไร อุปสรรคคืออะไรบ้าง ปัจจัยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องใส่ใจดูแลนะคะ เพราะว่าการปลูกผักนี่เป็นสิ่งใหม่สำหรับนันนะคะสำหรับ Moonwhisper เองนะคะ ก็เลย ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ เหมือนกับการที่เราจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะนันเชื่อว่า คือเหมือนอย่างสมมติว่าเราจะมีแฟนเนาะเราก็ต้องแบบศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะว่าเขาเป็นคนยังไง ไม่ใช่ตอนหลังมาพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยแบบนี้ เปรียบเทียบกันได้ไหม <laughs> ก็น่าจะได้นะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พอได้มาลงปลูกผักด้วยตัวเองแล้วเนี่ยก็ได้คิดว่าได้มีการพัฒนาภายในจิตใจตัวเองเยอะขึ้นมากๆนะคะ ก็ใจเย็นมากขึ้นด้วย แล้วก็รู้สึกมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญอันนี้เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะคะ จริงๆก็ นอกจากฝึกสมาธิแล้วเนี่ยก็ยังจะได้ประโยชน์อะไรหลายอย่างที่สำคัญมันขายได้ด้วยไง ขายได้ด้วยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเราเลือกที่จะปลูกเคลนะคะ เคลก็เป็น ผักที่ถือว่าเป็น superfood นะคะ แล้วก็มีธาตุเหล็กสูง มีโปรตีนด้วยนะคะ ก็สำหรับคนที่เป็น มะเร็งนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่บางทีเขาทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ได้ ก็เป็นทางเลือกนะคะ เป็น superfood มาทาน superfood ผักเคลกันนะคะ มันก็พามาดูนะคะ เมื่อกี้เห็นต้นเล็ก ๆ ไปแล้วนะคะ ต้นเล็ก ๆ นี้ก็คือแน่นอนแหละนั้นเจออุปสรรคเยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยทากนะคะ ซึ่งหอยทากตัวเล็กๆนี่แหละค่ะ มันจะ ชอบใบเคลมากๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะใบเคลที่เป็น ต้นอ่อนต้นเล็กๆเนี่ย เป็นของโปรดของหอยทาก ซึ่งนั้นก็จำเป็นจะต้องจัดการไปนะคะ แล้วก็มันด้วยความที่ตัวหอยทากเล็กมากค่ะ มันก็จะ keep continuous มากๆนะคะ เป็นแบบ grammar ชนิด continuous แบบว่าไม่มีวันจบสิ้นนะ เป็นแบบ เป็นไม่ใช่ continuous แบบเป็น future continuous ด้วยนะคะ คือแบบอนาคตก็ยังจะมาอยู่อีกเนาะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเคลที่อันนี้ปลูกมา ได้ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้ว อันนี้มันมีการตัดใบ ทานไปบ้างแล้วนะคะ ก็ใหญ่ๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะต้น ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็ มีแต่บอกว่าจะบอกว่าถ้าอีกสักเดือนหนึ่งก็อีกสัก1 เดือนก็มาอุดหนุนกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าผักชุดนี้ก็จะโตขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วย วิตามินซีสูงมากนะคะ แล้วก็ธาตุเหล็กสูงมาก มาอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ